ถ้าอยากได้ลูกมาถ่ายเอามันนี่เลยนะ
เลยครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่รู้จะถ่ายไปทำไมไม่เคยได้สักที ไม่ได้ลูกสักที
มาสองคน
แหมเนื้อหอมเนาะใครมาไม่ได้ถ่ายรูปนั่นแหละสิ มาเนื้อหอมเจีย
ให้หอม
ถ่ายด้วย สวัสดีค่ะ ดูถ่ายด้วยตู
ครับ
หันใหม่หันใหม่
ภาษาไทยแล้วล่ะ
หันใหม่ตูถ่ายด้วย
พยายามไม่มี
ขยับไปอีก
อ้าว
โอ้คือดาวลั่นเดือนเนาะ
สาม
เรียบร้อย ไม่เคยได้ลูก
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ไปช่วยงาน
ไปเด้อเดี๋ยววันนี้มันเอาไปกินของมัน
ไม่ได้มา ถ้าเราเสร็จเมื่อวานนี้ ไม่ไปไหนนะ ตอนแรก ลุกไม่ได้ ผลสุดท้ายก็เลย หาหมอกระเด็นตามหมอกระเด็นตาบอกจะนัดวันที่15